เดินไปเลยเดินขึ้นบันไดขวามือ
ไม่ใช่หรอกค่ะ คืออยากจะบอกไว้ก่อนว่าเป็นคนที่ไม่คือแบบตอนเด็กๆอะค่ะคือไปรถไฟแต่ว่าไปแค่บางครั้งคือแบบไปน้อยมากแล้วหนูก็คือลืมไปหมดแล้วนะคะเด็กนี่คือ2 ขวบนะคะทุกคน
วันนี้เป็นพ่อลูกติดนะครับก็เลยเดี๋ยวจะพาลูกไปเดินสยามนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าเขาบอกว่าเขาไปค้นมาว่ามีร้านอะไรนะร้านกล่องใช่ไหม
ร้านอัลบั้มร้านกล่องอะไรเหรอ
ร้านอัลบั้มอะไรอยู่
อัลบั้มสำหรับติดล็อก2มั้งคะ
ซอยไหน ล็อก2อะไรซอย2หรือล็อก2
ซอย2ล็อก2ใช่
งงแล้วเนี่ยจะไปถูกไหมเนี่ย
ไม่รู้หนูจำร้านชื่อว่า Basket at Siam
โอเค Basket at Siam ไปกัน
สยามสองคนนะคะ ขอบคุณที่ใช้บริการ ขอบคุณค่ะ ห้องข้างในพี่เขาเย็นมากเลยทุกคน อ๋อติดแอร์ทั้ง2ตัวใช่ไหม ไปต่อ นี่มาครั้งแรกก็จำความได้ป๊าป๊ายังอุ้มหนูขึ้นอยู่เลยค่ะ
รู้ไหมทำไมถึงสถานีรถไฟต้องมีนาฬิกาแล้วก็แบบนาฬิกาก็จะเป็นแบบรูปแบบนี้
หนูอ่านไม่ออกเอ้ยหยอกหยอกอ่านออกอยู่ทุกคนอ่านออกอ่านออกเราจะบอกว่าอ่านออกอยู่ ไปไหนต่ออ่ะ
ทีนี้ต้นทางเราอยู่ที่พร้อมพงษ์นะครับถ้าเราจะไปสยามเราก็ ขึ้นที่
พื้นที่
ขึ้นทางที่จะไปปลายทางคือคูคต
โค้ด
สถานีคูคตนะ โอเค
เราจะบอกว่าทำไมถึงบันไดเลื่อนมันเร็วมากเลยค่ะ
เพราะว่าเดี๋ยวมันจะไม่ทันคนเพราะว่าคนเยอะมากปกติแล้ว
โอ้ยมีอยู่แค่นี้เอง
ยังไม่ตอนเย็นไง
เอาขึ้นกันไปหมดแล้วละมั้ง
เดี๋ยวสักหน่อยก่อนเถอะ
มองแค่ฝั่งนี้ไปดูฝั่งนู้นดู
ไหน
ไปดูฝั่งนู้นดู
อ่ะต่อ
แอร์เย็นมากเลยส่วนฝั่งนู้นก็มันจะร้อน
คนเมาโยกหนึ่งคน
ไม่เมาขนาดนั้นหรอก
เมาโยก
สยาม ใช่ ถ้านั่งรถมาเนี่ยหนู ต้องหลับรอประมาณ5 รอบค่ะทุกคน รถติดเกินมาก
ไป เดินตรงไปเลยเดินตรงเดินตรง เอ๊ เป็นไง รถไฟ
ดีมากค่ะ เพราะว่าแอร์เย็น
แอร์เย็น
ออกมาข้างนอกปุ๊บร้อนปั๊บเลย เป็นคนที่กลัวบันไดเลื่อนตั้งแต่เด็กค่ะทุกคนต้องกลับก่อนพารากอนไปเล่นฮาร์เบอร์แลนด์พาราก
ฮาร์เบอร์แลนด์อะไรอยู่พารากอน โอเชียน
อ๋อ
ต่อไปขาออกนะครับขาออก ก็คือบัตรเนี่ยจะต้องใช้เสียบ
เสียบ
ตอนเข้านี้เอาแค่แตะ
แปะ
ตอนออกนี่ใช้เสียบเอา
เขาจะได้สแกนอ่านได้ อ่านว่าเป็นของจริงไหม
โอเคไป ลง
คือค่ะ
ไอ้นี้สัญลักษณ์ก็คือเห็นไหมเนี่ยสีเขียวก็คือให้ออกได้ เสียบเข้าไป
เสียบตรงไหนคะ
เสียบ นี่อันนี้ทางนี้ทางนี้ทางนี้
เกือบแล้วทุกคนเกือบแล้ว เกือบเข้าไม่ได้แล้ว
ทางออก6ก็จะลงไปที่สยาม เขาบอกว่าสยามซอยเลยนะซอย2
ชั้นสองค่ะอยาก
เชื่อ ตึกที่เราวันนั้นนั่นแหละ
อ้าวเหรอ
วันนี้พาเด็กน้อยมาสยามนะครับตอนนี้เดินเองได้แล้วแต่ก่อนนี่ต้องอุ้มมาคราวนี้
แต่ตอนเนี้ย
เนี่ยคือโรงหนังลีโด
อ๋อ
ที่เขาแสดงนู่นแสดงนี่กันนะเนี่ย
วันนั้นนะคะคือหนูอะไลฟ์สดอยู่ใน TikTok ใช่ไหมแล้ว ก็มีคนเม้นบอกว่าคุณเพลงจะมี plan ไปสยามลีโดตอนไหน แบบอยากให้แบบไปดูพวกอัลบั้มหรืออะไรเงี้ยเราก็เลยบอกว่าจะมาพรุ่งนี้ก็คือเมื่อวานเลยค่ะทุกคน เราก็จะมาพรุ่งนี้แล้วก็แบบว่าแบบฝากซื้อบั้มแบ็คพิงค์ด้วยนะคะไปดูราคาให้ก่อนก็จะรอดูค่ะว่าเราจะหา ซื้อเจอไหม
ถึงแล้วซอย2ดูนะว่าซอย2หรือล็อก2อะไรกันแน่เนี่ยไม่รู้เรื่องเลยนะบอกให้
ไม่รู้เรื่องจริงๆค่ะทุกคนเราจะมาเดินหาเนี่ยมันจะเป็นแบบประมาณนี้เลยค่ะทุกคน กลัวมันจะดูอาจจะมา เพิ่งดูวันนี้เลยเพิ่งดูไปวันนี้เลยเอาไปตกแต่งเฟรมการ ซื้อไปแบบไม่กล้าใช้มันน่ารักเกินไป ก็ถ้าแบบว่าซื้อบ้างให้หนูรอบนี้คือหนูต้องชดใช้ป๊าป๊าไป2 เดือนเต็มๆนะคะทุกคนเพราะมันแพง ประมาณแบบถ้าแพงสุดน่าจะ1,000 กว่าบาทแหละเราแบบถ้าเราดูตามเรานะคะแต่ว่าเราเคยซื้อ50 บาทมาแล้วแบบบั้มเปล่าเราก็อยากรู้ว่าถ้าบั้มไอดูแบบที่มันมีการ์ดอยู่แล้วอะ จะบอกว่าร้านแถวนี้นะคะ Y2K มากเดี๋ยวจะให้ดูร้านต่อไปคือร้านนี้แต่ว่าร้านนี้ไม่ใช่ร้านบั้มของเรานะคะเป็นร้าน
เดินขนุน ไง สวรรค์วัยรุ่นไหมทีนี้
มันถึงแล้ว
พาเดินเข้าไป
แต่ไม่มีตังค์ซื้อ ไม่รอแล้วค่ะ Shopee อ่ะไม่รอแล้วค่ะเพียบเลยทุกวงเลย บ้านมีฝั่งนู้นของเยอะมาก เป็นอัลบั้มแรกที่ซื้อแพงที่สุด
ใจยัง
หายใจไม่ออกมันตกที่อึกกำไรทั้งหมดมันหายเพราะไอ้นี่ <laughs> กำไรทั้งหมดมันหายเพราะไอ้นี่อันเดียวเลยจริงๆถ้าคุณเลื่อนโอนอีกฉันจะ ยกเลิกออเดอร์ทุกอย่างฉันจะงอนฉันจะเจนอะไรทุกอย่าง
ไปกลับไปยัง
กลับค่ะกลับแล้วกลับ ไปกันตอนแรกอะคิดว่าจะมาซื้อบั้มไอดูแต่มันไม่มีเราเห็นนิวจีอันแรกเลยแล้วก็ได้หยิบมา เฮ้ยหนูไม่เชื่อหรอกว่าอาม่าจะให้ถ้าอันนี้อ่ะ จริงเหรอบาบาคิดว่าอาม่าจะให้เหรอถ้าเราให้ ไม่หลงไปแล้วไม่หลงเข้าไปแต่คือมาม่าให้แล้วก็ ส่วนค่าทางด่วนก็คือจ่ายไปให้แล้ว300ไงค่าทางด่วนไปกลับ ก็กลายเป็นว่าอันนี้หนูก็จ่ายแค่200ที่ลูกค้ากำลังจะโอนมาเป็นไง เงินน่ะหายหมดเลยเหลืออยู่40 บาทตอนนี้ถ้ารวมทั้งหมดแล้วอ่ะเหลืออยู่40 บาท
โอเคถึงเวลากลับแล้วนะครับเสร็จสิ้นภารกิจการมาร้าน Basket at Siam นะครับ
ได้มาแล้วทุกคน
ต่อไปเรากำลังจะกลับ ไปแล้วก็จะกลับแล้วก็
ใช่ค่ะ เราจะกลับไปรับมาม่าที่พร้อมพงษ์
วัยรุ่น BTS นะครับเดี๋ยวสักหน่อยคงได้ นั่งมาเอง นั่ง BTS มาเองแล้วก็ถ้าเผื่อแบบอยู่ที่ไหนคือทุกวันนี้ก็จะบอกว่ารถไฟฟ้ามันจะทั่วทั้งเมืองแล้ว อย่างตรงลาดพร้าว71ก็จะเสร็จแล้วอีกสักหน่อยเพราะฉะนั้นเวลาที่เราจะไปไหนมาไหนแบบง่ายๆก็คือใช้รถไฟฟ้าได้เลย
ลาดพร้าวบางนาก็มีแล้วไม่ใช่ลาดพร้าวบางนา
บางนามามีอยู่แล้ว
อ๋อบางนามี
บางนาเป็นสายแรกไง
อ๋อ
เป็นสายแรกที่เสร็จ ตั้งแต่ยุคเมื่อ10 ปีกว่าที่แล้ว
เป็นที่แรกเท่านั้นแหละ
งานนี้เหนื่อยนะ
เหนื่อยมากแล้วเราก็ได้บ้านนิวจีนมาแล้วนะคะ จะบอกว่าเหนื่อยจริงค่ะตอนนี้เราจะ มันจะหลับภายใน1 2 3วับ
สถานีต่อไป พร้อมพงษ์ Next station พร้อมพงษ์
ถึงแล้ว เป็นไงวันนี้รู้สึกไงบ้างที่ได้นั่งรถไฟฟ้าไปสยาม
สนุกมากเลยค่ะทุกคน
สนุกยังไง
สนุกตรงที่ได้นั่งรถแอร์เย็นๆนะคะ แล้วก็
เร็วด้วยใช่ไหม
ได้เดินใช่ค่ะได้เร็วด้วยแล้วก็ขี้เกียจรถติดวันนี้เราเดินทางจากบางนามาที่เนี่ยหนูนอนหลับไป5ตื่นเต็มๆนะคะทุกคน ขนาดแค่1 กิโลอ่ะยังรอแบบโอ้โห10 นาที20 นาทีได้มั้ง